สวัสดีครับ วันนี้เจอผมอีกแล้ว AF Noppakit นะ อย่างช่วงที่ผ่านมา โควิดนะระบาดมากเลยในสมุทรสาคร ปีใหม่เลยไม่ได้ไปไหนกันเลย ก็เลยต้องมาเที่ยวหลังปีใหม่นะครับ กับนี่เลยหัวหิน บ้านพักหัวหิน นี่ นี่ นะ เดี๋ยวจะพาไปดู รอบๆบ้านแบบคร่าวๆ แล้วกัน มีสระว่ายน้ำด้วย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในบ้านนะ บ้านหลังเนี้ย คืนละสี่พัน สี่พันนะ มีหกห้องนอน สองห้องน้ำ นี่ อันดับแรกเลยนี่โซนนั่งเล่น นี่ มีเครื่องเสียง มีคอม ไว้ร้องคาราโอเกะ มี ไวไฟ พร้อมเลย ข้างล่างเนี่ยจะมีอยู่สองห้อง นี่เฮ้ย ข้างล่างมีอยู่สามห้อง ห้องนอนที่หนึ่งเป็นแบบนี้ นี่มืดๆเลย มืดตื้อ เห็นละ ห้องจะคล้ายๆกัน แต่มี ห้องอาจจะคล้ายๆกันนะ แต่จะมีห้องเดียวที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาจะเป็นแบบเนี้ย เป็นเตียงสองชั้น ห้องนี้ เด็กๆน่าชอบ นี่ เป็นเตียงสองชั้น
ลุกขึ้นได้ลุกขึ้นได้อะไรเนี่ยขึ้นได้บอกมา บอกมาก่อน
ห้องข้างล่างก็จะเป็นคล้ายๆกันมีเตียงเป็นเตียงคู่อ่ะ เตียง size king เดี๋ยวพาดูข้างบนดีกว่า ข้างบนเป็นห้องเป็นเตียงคู่เหมือนกัน เหมือนว่าเป็น เตียงเตียงเดี่ยวแล้วมาลากมาต่อกันซะมากกว่า นี่ หกห้องนอนเนี่ยมีแอร์ทุกห้อง ย้ำมาทุกห้องเลย ห้องนี้มีใครอยู่ไหมเนี่ย ห้องนี้ก็จะเหมือนกัน ห้องนี้จะตกแต่งคล้ายๆกันแต่แตกต่างแค่สี แล้วก็มีห้องนอนหนึ่งเป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่เป็นแบบนี้ นี่ นะ แล้วก็จะมีระเบียง คืนละ สี่พัน บาทเนี่ยถือว่าโคตรคุ้มอะแล้วเป็น หกห้องนอนด้วย เดี๋ยวเราพาไปดูห้องครัวข้างล่างนะ ห้องครัวนี่ก็จะมีตู้อ่ะตู้เย็นมีให้สองตู้ อ้าวใครนอนอยู่อ่ะ เฮ้ยลงช่อง YouTube หน่อยเปล่านี่คุยกับคุยกับใครเนี่ยฮะ
ครับขอนอนเลยพี่
ดูข้างล่างกันห้องครัว โต๊ะกินข้าว ตู้เย็น ห้องน้ำชั้นล่างเป็นแบบนี้ ของกินเต็มตู้เลย
ทำไมเยอะจัง ดูเหมือนหมดเยอะอ๋อนั่นออยกับแม่ใช่ไหมหรือว่าใคร
ไม่หนูก็ตาย
อ๋อโอเค
นี่คือห้องครัวข้างล่างนะ
อืม
โดยรวมแล้วดี ราคาไม่แพงเลยถูกๆ นี่
ไปป้าหนูว่าหน่อย
ตรงนี้มีที่ฉี่ด้วยไหม
ถ้าหนูไปหน่อยได้ ถ้าหนูไปหน่อย
เดี๋ยวตอนนี้ไปซื้อเสบียงก่อน ซื้อของมาทำกับข้าวกินกันตอนเย็นนะ ตอนนี้อยู่บนรถแล้วกำลังจะไปที่ตลาดหัวหินนะ จะไปดูนะว่าตลาดหัวหินเนี่ยจะมีอะไรกินบ้าง ต้องเติมเสบียงกันหน่อย ถึงตลาดหัวหินแล้วใส่แมสด้วย นี่ จะไปไหนมาไหนออกข้างนอกหรือพบปะผู้คนซื้อของเราก็ต้องช่วยใส่แมสด้วยนะครับ
ต้องรู้ว่ามันอาจารย์เขาลองทำห้าถูกเหรอถ้าหัวหินใช่ป่ะ อ๋อ เออก็โอเค
ตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านพักกันดีกว่านี่ ส่วนมากที่ซื้อนี่ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงหรือไม่ก็เป็นผักผลเป็นผักเป็นมะเขือเทศอะไรพวกเนี้ย อย่างพวกเนื้อสัตว์ปลากุ้งหอยก็จะเตรียมมาจากบ้านเองอยู่แล้ว พอเราซื้อของเสร็จนะ ต้องมีการพ่นแอลกอฮอล์ด้วย พ่นด้วยล้างมือหน่อย เพื่อความสะอาด น้ำแข็งเดี๋ยวเราค่อยหาซื้อแถวบ้านเราแถวบ้านพักอะ
เอ้ยมันจะมีหรอ
อย่าจะแพงเนี่ยดูมองดูอย่างเนี้ย
แถวนี้มันจะมีน้ำน้ำแข็งขายปะ
มีมันดูดูป้ายดิ
ก็ลองดูกัน
อุ้ยร้านหมูสดยังมีเลย
A few moments later.
โอเค หลังจากที่ซื้อกับข้าวเสร็จก็กลับมาที่บ้านแล้ว เอ้ยเวลาลงเล่นน้ำแล้วฮะ
มีมีไป
อุ้ย เดีย น้ำโคตรเย็นเลยอ่ะ เจี๊ยบเลยอ่ะ เจี๊ยบเลยอ่ะ โอ้โห
โอ้ยเบาๆลงมาจะต่างเลยอะ
มือแต่แต่ไม่รู้ลงมานี่คือรู้เรื่องเลยอ่ะ อุ้ย
ไม่ตกไม่อยู่แล้ว หายพักเลยหายพัก
เฮ้ย จุกู โอ้ อยากเล่นนะดิ อ่า อ๋อแล้วกล้องถ่ายตรงกินข้าวได้โต๊ะกล้องอ่ะอยู่โต๊ะอยู่กล้องตรงนู้นอ่ะโต๊ะกินข้าวข้างในอ่ะ ฮะ โคตรหนาว นี่ กับข้าวที่ทำไว้
ทำไมหรอ มึงจะไปนอนทำไมมึงนอนได้ไหมล่ะ ทำงานบ้านเก่งเปล่า โอ้สบายมากล้างล้างจานเปล่า
วันนี้เห็นได้ยังเป็นไงอ่ะ มันวันนอนเกาหลีอย่างเดียว
วันนี้บอกสิบสามเฮ้ย
อะไร
อะไรนะ นี่มันวันนอนเกาหลีนี่มันแย่เลย ยาไม่นอนแดดเลยจ้ะ ได้ผัวไม่อยู่ไม่ นี่มองตั้งแต่อายุสิบห้า มึงถามมึงบอกยังว่ารับที่เราได้เปล่า
หนาว โอเคอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยหลังจากเล่นน้ำมามาดูดิไปกินข้าวกินป่าย่างกุ้งดีกว่า อู้เอา ถ่ายรายการถ่ายรายการอะไร ปลาอยู่นี่เหรอปลา
แล้วก็แขน
แผนเลย <laughs>
ไม่ถูกยังไงเลย
ไหนมาชิมหน่อย
วันนี้กูตัวใหญ่กับวันนั้นนะวันนั้นตัวเล็ก
นี่ตัวเบลเลอร์เลยตอนเนี้ย
เออวันนั้นตัวเล็ก
ตัวใหญ่ปะล่ะ
ใหญ่
หนูเลือกเอง
วันตัวใหญ่
เนื้อหวานมาก
พูดพูดพูดเมื่อวานไปย่าไอ้เธอเปลี่ยนเขาแล้วตายเฮียไปได้ แต่มันยังไม่หายอ่ะ
อร่อยมาก
ถูกป่ะ
ถูกแล้วได้อยู่ มันมีกุ้งมีหอยด้วย
ตีไปไหนแล้วตี อ่ะ ตกลงงงงหมดแล้วแต่ว่าไอ้ไอ้จีไม่ได้เมียมา
อร่อยทุกอย่าง
จี
โดยที่ทำอะไรกันเนี่ย ตรงนี้ทำอะไรกันครับ ตรงนี้ทำอะไรกันครับโอ้โหสาวสวยเซ็กซี่ด้วย
พุงเป็นชั้นเลย
<laughs> ขอเพิ่มไฟหน่อยเพิ่มไฟหน่อย อ๋อสระผม
พุงเป็นชั้นเลยก็ถ่าย เอาลงอีกก็อีกเลย
หนูจะไม่กดอันนี้อันเลย
กดกดไลค์ให้ด้วย
ไม่ค่ะหนูจะกด โอ้ยน้อยนี่โหนกโพแล้ว
แม่เล็กจะตายเห็นไหม
ก็มานอนแอบอย่างนั้นนะเนาะ
อ่านี่
อ้าวออยเรียกไปถ่าย
ถ่ายอะ
ถ่ายตรงนี้
ครับ
ถ่ายอะไร
เร็วเร็วดิ
แล้วพักแล้ว อ่ะ
ถ้ามันลงตาตรงอะไรจะเกิดขึ้น
พี่น้องพี่น้อง
น้ำน้ำหาย
ผ่าบ้าผ่าผ่าผ่าปลาให้เมียมซื้อเข้ามาด้วยนะ
คุณพยาสระผม
โอ๊ยตายแล้ว เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
ต่อมาต่อมาตัวเอง ต่อมาตัวเอง
ยายกูมา
ไม่รู้ว่าเซเว่นจะปิดเปล่าแค่นี้มันเป็นบ้านเราเปล่า
เพราะว่า
ไปดูข้างในกันข้างในทำอะไรกันอยู่ ข้างใน
อ่า
ข้างในนี่ปาร์ตี้อะไรเนี่ยพ่อกินคนเดียวเหรอ
เออ
เฮ้ย ชีสหลับแล้วเหรอ
เออชี้หลับ
แล้วดิมอะไรเนี่ยมามานอนเนี่ย มันลงมานอนมาเที่ยวหัวหินมานอนคุยอะไรกับใครเนี่ย เดี๋ยวดูดิ
ดูติ๊กต็อก
เดี๋ยวดูชีสชีส ชีส ชีสทำอะไรอยู่ลูก เอ้ยนอนเอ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  เอ ชีสลูก อ้าว
หันหน้ามา
เกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ
ร้องไห้จริงจังเลยนะ
งอน
นี่พี่เดียหนูทำหนูสาวให้มันมันบอกว่าไม่ต้องสาวหนูเจ็บ
ไหนดูดิ
อืม นี่มา
พันกันตรงไหนวะใต้
อืม
ไหนบอกพี่ดิ
งอนคิดว่าออยไม่ใช้ครีมนวดให้
ใช่ แล้วเขาจะใช้โทรจะสาวผมให้ พี่ไม่ต้องสาวหนูเจ็บ มึงเปิดมึงตื่นขึ้นมาตบกับกูมีตังมา
ไม่เคยห่วงหรอกแต่เนี่ยผมหนูจะไม่เป็น
พี่เดียหนูใส่ปะพี่เดียหนูใส่ไหม
ไหนผมทำไมนะบอกพี่ผมทำไมนะ ไปเอา
พี่น้องเขางอนกัน
ข้างบนไป
ไปไปนอนสาวให้ใหม่ พี่เดีย
เข้าไปแล้ว
ตายเอาใส่ทิชชู่ไว้ก่อน
มาวะ
มือไม่เป่าพี่อะเข้าไปปากหนูอ่ะ
เลียเลีย เก็บไว้ก่อน
เมายังเนี่ยออยเมายังหน้าแดงเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปก่อนยังไม่ทำกับข้าว
ข้าวอะไรนี่
น้ำไม่เอา เดี๋ยวไม่ได้แบบนี้
ดึกแล้วจะนอนกันเมื่อไหร่เนี่ย
บ้านเฮียผมอ่ะ บ้านเฮียผมหนาว
หนาวมาก
บ้านเฮียเฮียเฮียว่าหนาวหนาวมากโคตรหนาว
ที่ที่เราเคยไปพักที่ริมริมน้ำอ่ะ หน้าหนาวจัดเลย
ไม่เป็นอ่ะไม่เป็นอ่ะ โคตรหนาว
ไม่รู้ว่า
จองไม่ได้ไงกลัวไม่ให้ไปไง
พ่อยังได้เหรอมั้ง
เอาละครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนี่ก็เที่ยงคืนละ ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้า Good night สวัสดียามเช้าฮะตอนนี้ ก็ประมาณจะแปดโมงแล้ว พอดีว่าเมื่อคืนก็มีเรื่องเล่าอีกด้วยว่า คนที่กินเหล้ากันนะยังประมาณช่วงเวลาตีหนึ่งอ่ะคนที่ยังนั่งกินเหล้ากันอยู่อ่ะใช่ป่ะเหมือนว่า กินเหล้าเปิดเพลงกันเสียงดังอ่ะเออแล้วข้างบ้านอ่ะเนี่ยข้างเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยบ้านหลังเนี้ยบ้านหลังข้างๆเนี้ย เนี่ย ไม่มีใครอยู่เลยฮะ ตอนที่เราพวกเราเข้ามากันตั้งแต่ตอนตอนบ่าย ก็บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่แล้วแล้วว่า ในบ้านเนี่ยคือ ต้นไม้ต้นหญ้าเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเลยแล้วรถที่จอดไว้ก็ เป็นพวกขี้นก ขี้เต็มรถเลยเห็นไหม บ้านรกไปหมดเลยแล้วรอบๆบ้านนี่ก็จะมีรังแตนเต็มไปเต็มไปหมดเลยรอบๆบ้านเนี่ย แต่ว่าเป็นรังแตนที่ถูกทำลายแล้วนะ ช่วงเวลาที่กินเหล้ากันใช่ไหมตอนตีหนึ่งเนี่ยก็ เหมือนเรากินกันเสียงดังอะแล้วเหมือนว่า คนที่อยู่ในวงเหล้าเนี่ยได้ยินเสียงประตูบ้านปิดเปิดแบบดังปุ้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 งอย่างเงี้ย เออ เท่านั้นแหละวงกระจาย วงกระจายเลย ใช่ไหมคะน้องต่ายน้องต่ายเจอผีหลอกใช่ไหม ใช่นะ
แต่ตอนนี้ให้หนูเก็บหน้าเลย
มันต้องเลียวมันต้องเลียว ตอนนี้แม่ครัวก็ทำกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะ เขาข้าวต้ม ไข่เจียว แล้วมีผัดผักบุ้งด้วย แล้วเดี๋ยวจะมาสรุป ให้ฟังว่าคุ้มไม่คุ้มคนที่จะมาที่นี่นะ บอกเลยเลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยถ้า คนที่เป็นครอบครัวใหญ่นะมากันหลายๆคนเพราะว่าที่นี่มีหกห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องนั่งเล่นหนึ่งห้องครัวแล้วก็มีสระว่ายน้ำ แบบนี้ ค่าใช้จ่าย ต่อคืนอยู่ที่ สี่พัน บาท เราสามารถเสียงดังได้ ใน ถ้าหลังสี่ทุ่มก็เปิดเพลงเบาๆหน่อยยังได้อยู่นะ แต่ถ้าไม่กลัว บ้านหลังนู้น <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะมีคนอยู่ก็ได้ แต่ดูรอบๆดูหน้าบ้านอีกทีหนึ่ง มา บ้านหลังใหญ่เลยทีเดียว บ้านพักตรงนี้อยู่ที่หัวหินนะ หัวหิน ถ้าใครอยากจะมาหรือสนใจก็ คอมเมนต์ไว้ได้ ถามรายละเอียดได้ เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าอยู่ที่ไหนตรงไหนยังไง เดี๋ยวให้เบอร์ติดต่อไว้ที่ไอ้นี่ก็ได้ description ก็ได้ โอเค บ๊ายบายครับ